สิบเอ็ด สายอาชีพของสาย ปวช จะมีอะไรบ้างไปกันเลย สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับสู่ Keep Learning Channel นะครับอยู่กับพี่ตูนเหมือนเดิมนะครับวันนี้พี่ตูนพามารู้จัก สิบเอ็ด สายของการเรียน ปวช นะครับเด็กหลายคนถามว่าอย่างครั้งที่แล้วที่พี่ตูนได้รีวิวว่าสายอาชีพ วี เอส สายสามัญบางคนก็มามีมาสอบถามพี่ตูนหลังไมค์เหมือนกันว่าพี่ตูนอยากจะรู้เลยว่า ปวช หรือสายอาชีพเนี่ยแบ่งเป็นทั้งหมดกี่สายอยากจะรู้จังเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับวันนี้พี่ตูนพามาเจาะลึกครบทุกสาขาเลยถ้าก่อนจะไปรู้จักกับสายอาชีพของ ปวช นะครับบอกว่ามันคืออะไรก่อนอื่นก็ต้องเกริ่นนำก่อนว่า ปวช ย่อมาจากประกาศนียบัตรวิชาชีพนั่นเองหรือการเรียนแบบสายอาชีพนั่นเองอย่างที่ใครหลายๆคนรู้จักกันนะครับสาย ปวช เนี่ยพี่ตูนมีทั้งหมดแบ่งสายยังไงมีกี่แผนกให้เลือกเรียนนะครับเดี๋ยววันนี้พี่ตูนพามารู้จักกับ สิบเอ็ด สายอาชีพของสาย ปวช จะมีอะไรบ้างไปกันเลย ต้นที่สายที่หนึ่งกันเลยนะครับสายอุตสาหกรรมนั่นเองสายอุตสาหกรรมเนี่ยแบ่งเป็นหลายรูปแบบเหมือนกันนะครับอย่างเช่นอะไรบ้างครับอย่างเช่นช่างกลช่างเชื่อมช่างกลโรงงานต่างๆนะครับรวมไปถึงสายเรื่องงานออกแบบอย่างเช่นสายที่คล้ายเรื่องของงานสถาปนิกก็มีเหมือนกันรวมไปถึงสายเกี่ยวกับเรื่องของงานงานออกแบบงานก่อสร้างก็มีเหมือนกันนะครับในสายนี้เนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเกิดจบแล้วก็จะต่อเป็นส่วนของปวสนะครับแล้วจบแล้วเนี่ยเด็กๆสายนี้ก็จะไปเทียบโอนอย่างเช่นช่างไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆหรือแม้กระทั่งในส่วนของวิศวกรรมโยธาเนี่ยเครื่องกลต่างๆเนี่ยเด็กก็จะไปเทียบโอนเรียนกันเยอะเหมือนกันนะครับใครสนใจสายนี้ก็ลองคอมเมนต์ดูกันได้นะครับว่าเฮ้ยอยากให้พี่ตูนแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับสายที่สองนะครับเอาใจน้องๆผู้หญิงหน่อยสายพาณิชยกรรมนั่นเองต้องบอกว่าสายพาณิชยกรรมเนี่ยมีน้องๆสนใจโดยเฉพาะน้องๆผู้หญิงอาจจะสนใจในส่วนของตรงนี้ค่อนข้างมากแบ่งออกเป็นสาขาอะไรบ้างอย่างเช่นสาขาสายเรื่องของการจัดการคอมธุรกิจนะครับสายของบัญชีนะครับรวมไปถึงในบางวิทยาลัยก็จะมีเรื่องของโลจิสติกหรือธุรกิจค้าปลีกด้วยนั่นเองสายที่สามนะครับสายเกี่ยวกับเรื่องศิลปกรรมนั่นเองต้องบอกว่าสายศิลปกรรมพูดกันง่ายๆครับเป็นสายเกี่ยวกับพวกของศิลปะวิจิตรศิลป์สายเรื่องของงานออกแบบหรืองานวาดรูปวาดเขียนต่างๆนั่นเองซึ่งสายนี้เหมาะสำหรับน้องๆที่จะต่อยอดในสายอาร์ตสายศิลป์ต่างๆอนาคตต่อยอดได้ค่อนข้างหลากหลายรูปแบบใครจะเป็นสายเรื่องของงานออกแบบทางด้านสถาปนิกก็ได้หรือต่อยอดในการทำงานในสายเรื่องของงานศิลปะก็ได้ฮะก็เป็นอีกหนึ่งสายที่ค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกันนะครับในส่วนของสายปวชที่เป็นสายเรื่องของศิลปกรรมสายที่สี่นะครับเอาใจน้องๆสายเรื่องของการทำอาหารนั่นคือสายคหกรรมนั่นนั่นเองนะครับสายคหกรรมเนี่ยจริงๆแล้วแบ่งออกเป็นในส่วนของเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจเรื่องของอาหารนะครับธุรกิจเรื่องของแฟชั่นต่างๆนะครับซึ่งใครจะมาสายตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่เหมาะสมเรื่องของการอะไรฮะเรื่องของการทำอาหารอยากเข้าครัวอยากทำเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจอาหารต่างๆนะครับรวมไปถึงธุรกิจแฟชั่นเนี่ยอันนี้ก็มีสอนในส่วนของในสายของคหกรรมในบางที่ด้วยนั่นเอง สายที่ห้านะครับก็ต้องเป็นสายเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรนั่นเองในบางวิทยาลัยก็จะมีในส่วนของปวชที่เป็นสายเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรนั่นเองก็เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของเกษตรเชิงของประยุกต์นั่นเองเพื่อใช้ในการทำงานในอนาคตหรือบางคนบอกว่าอยากจะเป็นเกษตรเชิงประยุกต์เชิงสมัยใหม่ก็สามารถเลือกเรียนในส่วนของสายเกษตรได้เหมือนกันนะครับสายที่หกนะครับก็ต้องเอาใจน้องๆสายประมงหน่อยในบางวิทยาลัยก็จะมีสายประมงขึ้นมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากจะเอ้ยสนใจเรื่องเกี่ยวกับการดูแลสัตว์น้ำหรือในส่วนของการประมงนั่นเองนะครับในสายนี้ก็จะตอบโจทย์กับน้องๆที่ชอบเรื่องของประมงนั่นเองนะครับสายเกี่ยวกับเรื่องอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนั่นเองนะครับก็เป็นสาขาที่ค่อนข้างยอดฮิตเหมือนกันในสายของการจัดการการโรงแรมการท่องเที่ยวนั่นเองนะครับในสายนี้เนี่ยถ้าพูดถึงอุตสาหกรรมเรื่องการโรงแรมการท่องเที่ยวเนี่ยถือว่าเป็นอุตสาหกรรมที่ค่อนข้างเติบโตและใหญ่เหมือนกันนะครับแต่ว่าณช่วงเวลานี้เนี่ยเด็กหลายคนที่เรียนนะครับเราก็จะไปต่อยอดในอนาคตเนี่ยก็จะเป็นส่วนของการเทียบโอนไปเรียนในสาขาการโรงแรมหรือการท่องเที่ยวในระดับมหาวิทยาลัยนั่นเองนะครับอนาคตจบมาแล้วนะครับในสายตรงนี้เนี่ยก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของอะไรฮะเรื่องของการบริหารจัดการภายใต้ในโรงแรมทั้งหมดรวมไปถึงเรื่องการ service ภายในโรงแรมนั่นเองนะครับใครสายงานบริการต้องดูในส่วนของสายเรื่องของการจัดการการท่องเที่ยวและการโรงแรมนั่นเองนะครับ มาถึงสายที่แปดนะครับสายเกี่ยวกับเรื่องของอุตสาหกรรมสิ่งทอนั่นเองก็ต้องบอกว่าสายนี้เนี่ยเหมาะสำหรับน้องที่ชอบเรื่องของเทคโนโลยีเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีในการทำเครื่องนุ่งห่มต่างๆที่มีในปัจจุบันนี้นะครับสายนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยแพร่หลายอย่างยังไงข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยใครสงสัยตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่ตุลจะไปหาข้อมูลมาคอมเมนต์เขาไว้ข้างใต้เนี่ยสายนี้เนี่ยจริงๆแล้วอาจจะมีค่อนข้างน้อยน้องๆคนไหนที่สนใจเนี่ยก็อาจจะลองดูศึกษาว่าในวิทยาลัยที่เองจะเรียนเนี่ยมีสายเรื่องของเทคโนโลยีสิ่งทอหรือเปล่าสายที่เก้านะครับเป็นสายเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเองสายนี้ที่พูดง่ายๆก็คือเป็นสายเกี่ยวกับเรื่องของโปรแกรมเมอร์เรื่องของการเขียนโปรแกรมในส่วนข้างของเป็นปวชนั่นเองอย่างเงี้ยใครมาสายเขียนโค้ดสายโปรแกรมต่างๆก็ลองดูในส่วนของในส่วนของปวชที่เป็นสายเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารก็ได้นะครับก็เป็นอีกสายที่น่าสนใจเด็กหลายคนก็จบตรงนี้แล้วก็ไปต่อยอดในระดับอุตสาหกรรมได้ค่อนข้างเยอะในระดับมหาวิทยาลัยได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันสายที่สิบนะครับที่มีการเปิดสอนก็คือสายอุตสาหกรรมด้านการบันเทิงและก็ดนตรีนั่นเองสายนี้เนี่ยชื่อง่ายๆชื่อมันบอกอยู่แล้วว่าเป็นอุตสาหกรรมเกี่ยวกับเรื่องของดนตรีเรื่องของเพลงเรื่องของความบันเทิงต่างๆนะครับใครเอาพูดง่ายๆเหมือนกับว่าเราเรียนในส่วนของการที่เป็นงานนิเทศเบื้องต้นนั่นเองนะครับก็อาจจะคล้ายเคียงกับคณะนิเทศที่ถ้าเกิดใครอยากจะไปต่อยอดก็สามารถเรียนได้ในส่วนของสายอุตสาหกรรมการบันเทิงแล้วก็ดนตรีนั่นเองนะครับหรือใครเป็นสายดนตรีนะครับก็ลองดูในส่วนของสายนี้ก็ถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งเหมือนกันนะครับสายที่สิบเอ็ดนะครับสายพาณิชย์นาวีนะครับสายนี้นะครับก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการเดินเรือหรือเป็นช่างกลเรือนั่นเองนะครับหรือใครบอกว่าเอออยากไปดูอยู่ในอุตสาหกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการต่อเรือการเดินเรือต่างๆก็ลองดูสายพาณิชย์นาวีก็ได้นะครับน่าสนใจเป็นอีกหนึ่งสายนะครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆสำหรับ สิบเอ็ด สายของสายปวชนะครับที่มีเปิดสอนอยู่ในประเทศไทยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับข้อมูลเบื้องต้นที่พี่ตุลหามาเนี่ยวันนี้พี่ตุลอาจจะไม่ได้พูดหมดทุกอย่างหรือ detail ทุกอย่างเดี๋ยวยังไงพี่ตุลจะใส่ข้อมูลไว้ใน description ข้างล่างนะครับเพื่อเป็นประโยชน์แก่น้องๆสามารถเลือกอ่านได้หรือใครบอกว่าพี่ตูนอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับการเรียนต่อเนี่ยสามารถคอมเมนต์ข้างใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับอันไหนที่มีประโยชน์นะครับพี่ตูนจะนำมาพูดคุยกับน้องๆที่สนใจเรื่องของการเรียนต่อเพื่อเป็นแนวทางแล้วก็ไอเดีย วันนี้ถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดใดๆพี่ตูนต้องขออภัยด้วยนะครับก่อนจะจากกันไปนะครับถ้าคลิปพี่ตูนมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพี่ตูนด้วยหรือใครกระทืบไลค์นะครับแชร์ให้เป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆเรานั่นเองนะครับแนะแนวซีรีส์ อี พี หน้ากับ Keep Learning Channel อี พี หน้าจะเป็นอะไรแล้วเจอกันสวัสดีครับ